เจาะให้ลั่นๆเลยนะผมเมียไปหมอกับที่มานะ ว่าจะได้ผมก็เต็มระบบไปเลย
เหลือกันนี่
ดอนมันรั่วไหมต้องเลือดตรงนี้ได้ค่อยลุ่งอ่ะ
นี่ก็เจอ ปลายท่อซิ่งกันที่เรียบร้อยนะครับ หากันมานานนะครับ เจอกันที่เรียบร้อยนะครับ นี่ก็ดูจากรูก็น่าจะเป็น ปลาย34 35นะครับนี่ก็เกือบ40นะครับ
ใส่ลูกก็
น้องๆที่ดูอยู่ก็อย่าเข้าใจผิดนะครับว่าพวกผมเอาไปทำบ้องนะครับไม่ใช่นะครับนี่ก็ ง่ายๆนะครับคือไม้ไผ่นะครับ นี่น้องเจ้าของรถชอบครับ
ชอบครับชอบ
น้องชอบก็จัดเลยผม เดี๋ยวเราก็ไปติดตามชม <laughs> ต่อที่ร้านเลยครับเดี๋ยว มา เราก็เกือบจะ สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยครับก็รอแต่งอีกนิดนะครับมันยังติด ปลายท่อตรงนี้นะครับ รอบนี้ก็น่าจะได้ครับ สวนมาเลยครับ ความคิดเราเป็นยังไงบ้างครับนี่ก็เจ้าของรถนะครับนั่งดูใจจดใจจ่อนะครับ นี่ครับนี่ก็ สำนักไหนไม่รู้ครับแต่เจ้าของรถน่าชอบใจนะครับ ชอบใจครับลูกนี้ครับที่
ชอบครับชอบ
ช่างจัดให้ครับ
ชอบครับ
คิดว่ามันจะลั่นครับโอ๊ย
ลั่นครับลั่น
ลั่นครับเดี๋ยวก็มาใส่รถเลยนะครับเดี๋ยวจะได้ฟังเสียงเลยนะครับ
สองสามตัว
นี่เราก็ทำการ เอาผ้าเทปนะครับมาวนปิดนะครับรอยแตกนะครับมันมีรอยแตกนิดนึงครับ
เล็กเกินไหม
ไม้ไผ่มันเป็น ไม้ไผ่ที่ว่า รอยตัดรอยยืนต้นมานานแล้วครับมันก็เลยร้าวนะครับ เราก็ พันนิดนึงครับ ผมก็จะเทสแค่รอบเดียวนะครับ หวังว่ามันคงจะไม่ลายนะครับ
มึงคิดว่ากูคันนี่ได้ไหม นอนเบอร์ที่ตัวผู้ตัวสั้นๆนะ
นี่ครับผมนี่ก็ เสร็จกันไปที่เรียบร้อยนะครับ อยู่เหมือนพ่อเรือนะครับผม นี่ก็จะใส่
ต่อปีนี้จะได้
เดี๋ยวก็จะใส่ที่รถกันแล้วก็สตาร์ท กันให้ฟังนะครับ นี่ครับโอ้มันเท่โอ้ เท่จริงเลยวันนี้ นี่ครับ สำนักไหนไม่รู้ครับ สำนักนี้ก็เอาเรื่องนะครับ นี่ก็ตัวขี่คนเดิมครับ เดี๋ยวเราจะเอาเจ้าโกโปรไปติดหน้าแล้วนะครับจับ GPS นะครับใส่ท่อใบนี้ครับ ก็จะวิ่งได้เหมือนท่อ โรงงานท่อ ตลาดหรือเปล่า น้องๆตามบ้านก็อย่าไปทำตามนะครับนี่แน่นอนผมก็เป็นช่างนะครับรถอะไรพังขึ้นมาก็ เสียได้ขึ้นพ่อแม่นะครับ นี่ก็เป็นอะไรนะครับนี่ก็ในเครื่องก็เป็นอะไร หลังร้านนะครับที่ เอามาใส่ทำคลิปกันเล่นๆนะครับ เอาไปทำตามไม่ได้นะครับแต่ถ้าน้องคนไหนเหลือๆก็ ทำได้ครับไม่มีปัญหานะครับ นี่ก็เสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ผม ยางก็เป็นใส่ยางสนามครับแต่ดูท่อนะครับท่อนี้ก็ นี่ ตรงนี้ก็เป็น ชุมชนนะครับพอดีว่า มีเด็กตัวเล็กอยู่นะครับเลยสตาร์ทไม่ได้เดี๋ยวผมก็จะพาไปที่ คนน้อยๆนะครับที่ว่าสตาร์ทเบิ้ลเสียงดังได้นะครับ นี่ผม เดี๋ยวเราก็ไปติดตามชมกันเลยนะครับ ที่เราพันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็ทำการใส่กลับไปนะครับ นี่ก็ทำการเสร็จที่เรียบร้อยนะครับไม่รู้มันจะอยู่ตามที่เราคิดกันไว้หรือเปล่านะครับ แต่ก็ ครับนี่ ดูที่เรียบร้อยนะครับ เราก็ หลังจากที่ ทดลองขี่มาตะกี้นะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับแรงเอาเรื่องนะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นผลงานตะกี้นะครับสดๆนะครับผ้าเทปก็เอาไม่อยู่นะผม เดี๋ยวเราก็จะเบิ้ลให้ ฟังเสียงกันนะครับ นี่ก็จะให้เจ้าของรถมา ฟังเสียงนะครับ เป็นไงครับ
โคตรเอาครับโคตรเอา
เอาไป กันเกียร์หลุดไปนี่แล้วเลย โอ้นี่ไง